เฮ้ยลุงนั่งหลบก่อน ลุงเห็นอะไรไหมนั่นน่ะ
เหมือนว่าจะเป็นใครสักคนนะ
มันมานั่ง
คุ้นๆเลยนุ่ม
ไม่ลุงแล้วมันทำไมมันมานั่งตรงกองไฟอ่ะ
หรือว่าจะเป็น
ให้ลุงลองเข้าไปดูอีกนิดนึง
อะไรใช่ไหม เฮ้ยไอ้นุ่ม มันใช่ไอ้นางแม่มดไหม
เฮ้ยลุงเหมือนอยู่
น่าจะใช่นะ
เหมือนเลยอะลุงใช่แน่เลย เอาแล้วมันมาอยู่ตรงไอ้ศพสมิงนี้ด้วย
หรือว่าศพนั้นอาจจะเป็นลูกน้องของไอ้สมิงจริงๆก็ได้ ดีนะมันยังไม่เจอตำแหน่งเรา
ใช่ลุง
เราสู้มันไม่ได้แค่ดูอาการมันไปก่อนก็พอเนาะ
เดี๋ยวผมขอเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะลุง
ได้นุ่ม
ดูเหมือนว่ามันจะทำพิธีเรียกวิญญาณอะไรหรือเปล่า
เอ็งระวังด้วยนะ
ไหนลุงฝากถือกล้องเลย
ได้นะ
ลุงเหมือนมันท่องคาถาอะไรบางอย่างลุง
ใช่แล้วนุ่ม
เดี๋ยวนะ มันน่าจะยังไม่เห็นเราเลย สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับทุกคนวันนี้มากับลุงอ้วนอีกแล้วก็วันนี้จะไปตามหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะใช่ไหมลุง
ใช่เลยนุ่ม
เพราะว่าทีแรกก็กะจะไปหาท่านเงินอยู่นะแต่ว่า ดูแบบลองเช็คระยะทางแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ท่านมูเซอร์เนี่ยที่ผมไปเจอครั้งล่าสุดเนี่ยจะอยู่ใกล้กว่าเยอะมากๆเลยแต่ทางเนี่ยมาคนละทางกันนะทุกคนก็ ผมก็คิดว่าจะมาตามหาท่านมูเซอร์ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่เจอจริงๆเนี่ยคอยไปตามหาท่านเงิน ไม่รู้ว่าจะขอร้องให้ท่านเงินไปแบบไปช่วยได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือว่าต้องพาตัวเมียลุงอ้วนมาก็ไม่รู้ตอนนี้เนี่ยเมียลุงอ้วนเนี่ย ถูกมัดไว้กับ เสาบ้านเลยนะทุกคนลุงอ้วนเนี่ยได้มัดเอาไว้เลยแล้วก็ให้ลูกของลุงเนี่ยเฝ้าเอาไว้นะผมก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกจริงๆนะผมเนี่ยจำเป็นต้องให้ลุงอ้วนมา ด้วยนะมาเป็นเพื่อนเพราะว่าอาจจะ เจออันตรายเข้าก็เป็นได้นะเพราะว่าเขาที่ ท่านมูเซอร์ได้อยู่เนี่ยสมิงมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเจอไอ้นางแม่มดลายนั้นด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันมากเลยโอเคก็ ผมกับลุงอ้วนเนี่ยต้องขอตัวออกเดินทางเพื่อไปตามหาท่านอาจารย์มูเซอร์ก่อนเลยก็แล้วกันก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ ผมกับลุงอ้วนเนี่ยก็ต้องขอตัวเดินทางก่อน ทางมันค่อนข้างที่จะกันดารพอสมควรนะ ดูแบบมีแต่ร่องหินร่องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ไม่ได้พาเจ้ามันนี่มาด้วยนะเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้เนี่ย อาจจะ เอาง่ายๆคือรีบอะไม่ได้มาแบบรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วเนี่ย แค่มาชิวๆนะแต่วันนี้เนี่ยคือต้องการทำเวลาให้ไวที่สุด เพราะว่ายิ่งทิ้งไว้นานเนี่ยมีลุงอ้วนเนี่ยอาจจะยิ่งเป็นอันตรายได้นะ ก็หวังให้ท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยยังอยู่ตรงนั้นนะเพราะว่าเจอก็เพิ่งเจอเมื่อวานเอง แล้ว ทุกคน คือว่า ลุงอ้วนเนี่ยรู้สึกว่าลุงเนี่ยเหมือนต้องการจะย้ายที่อยู่เปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใช่ไหมลุงเนี่ยต้องการที่จะย้ายที่อยู่ใช่ไหม
ไปดูก่อนเลยไอ้นุ่มถ้ามันอันตรายมากกว่านี้ข้าคงต้องอาจจะย้ายแล้วแหละ
เพราะว่าลุงอ้วนเนี่ย ทนไม่ไหวนะเพราะว่า กลางวันเนี่ยอยู่ดีก็ช่วงนี้เนี่ยคนเข้าป่าค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนเพราะว่าป่าเนี่ยมันเริ่มจะกลับมาสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วอะคนเข้าป่ามันก็เลยจะเพ่นพ่านหน่อยนะแล้วแถวลุงอ้วนเนี่ยคนก็ผ่านกันเยอะมากเลยใช่ไหมลุง
ใช่แล้ว
ลุงอ้วนเนี่ยอยากอยู่แบบที่สันโดษนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะ พาไปอยู่ที่ไหนดีเหมือนกัน เดี๋ยวลองคิดดูอีกทีหนึ่งก่อน แบบคนมันเพ่นพ่านเยอะจริงนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย คนในหมู่บ้านเนี่ยเริ่มจะเข้าป่ากันเยอะมากๆเลย เฮ้ยทุกคน ถึงตรง ที่ถ้ำแล้วถึงถ้ำแล้วลุงที่เรานั่งหลบฝนกันอะลุงจำได้ปะ
ตามได้พี่
นู่นนะ นู่นนะทุกคน ถ้ำที่ผมกับลุงอ้วนเนี่ยได้เคยหลบฝนกันครั้งหนึ่งนะ เพราะว่า <laughs> วันนั้นเนี่ย <laughs> จะไปตามหาท่านอาจารย์มูเซอร์แต่ ฝนตกหนักแล้วไปเจอกองไฟปริศนาที่ลุกโชนกลางสายฝนนะ ก็ดู ค่อนข้างที่จะพิลึกเหมือนกัน นี่ทุกคนก็เป็นถ้ำที่ผมกับลุงอ้วนเนี่ยเคยพักหลบฝนด้วยกันนะ เหมือนผมจะโดนหมามุ้ยเลยอะทุกคนคันมากเลย ตรงนั้นมันมีหมามุ้ยอยู่ด้วยนะ นู่น ด้านหน้าก็จะเป็นตรงที่เราเจอกองไฟปริศนานะแต่ว่าได้ทีหลังได้มารู้ทีหลังว่าเป็นฝีมือของท่านอาจารย์มูเซอร์นะที่ได้มา กำจัดสมิง ก็ผมกับลุงอ้วนเนี่ยได้ไปฟังมากับหูเลยใช่ไหมลุง
โอ้
เฮ้ยลุงหลบก่อนลุง เฮ้ยลุงนั่งหลบก่อน ลุงเห็นอะไรไหมนั่นน่ะ
เหมือนว่าจะเป็นใครสักคนนะ
มันมานั่ง
คุ้นๆเลยนุ่ม
ไม่ลุงแล้วทำไมมันมานั่งตรงกองไฟอ่ะ
หรือว่าจะเป็น
ให้ลุงลองเข้าไปดูอีกนิดนึง
อะไรใช่ไหม เฮ้ยไอ้นุ่ม ไม่ใช่ไอ้นางแม่มดไหม
เฮ้ยลุงเหมือนอยู่
น่าจะใช่นะ
เหมือนเลยอะลุงใช่แน่เลย เอาแล้วมันมาอยู่ตรงไอ้ศพสมิงนี้ด้วย
หรือว่าศพนั้นอาจจะเป็นลูกน้องของไอ้สมิงจริงๆก็ได้ ดีนะมันยังไม่เจอตำแหน่งเรา
ใช่ลุง
เราสู้มันไม่ได้แค่ดูอาการมันไปก่อนก็พอเนาะ
เดี๋ยวผมขอเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะลุง
ได้เนาะ
ดูเหมือนว่ามันจะทำพิธีเรียกวิญญาณอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวระวังด้วยนะ
ไอ้ลุงฝากถือกล้องเลย
ได้นะ
ลุงเหมือนมันท่องคาถาอะไรบางอย่างนะ
ใช่แล้วนุ่ม
เดี๋ยวนะ มันน่าจะยังไม่เห็นเราเนี่ย ลุงไม่ใช่มันแบบ ทำพิธีเรียกวิญญาณไอ้สมิงกลับมา แล้วมันจะ ผมว่ามันจะต้องเอาคนบริสุทธิ์เนี่ยจับวิญญาณสมิงเข้าไปแน่เลย
ใช่เลยนุ่ม
หรือว่า เมียลุงหรือเปล่า
ก็ไม่แน่นะไอ้นุ่ม ดูว่ามันจะเอาวิญญาณของสมิงเขาเมียฆ่ากัน
ว่า ใช่เลยลุง เพราะผมว่าแปลกๆนะ
อย่างนี้เราจะสู้มันได้หรือเปล่านะถ้ามันเอาวิญญาณไอ้สมิงเข้าไปในเมียข้า
โอ้ลุงขนาดแค่สู้กับไอ้นางแม่มดนี่เรายังสู้ไม่ได้เลย ถอยลุงแบบ มันทำพิธีอะไรวะลุง
เราทำอะไรไม่ได้ด้วยเราสู้มันไม่ได้เลย
ใช่ แล้วแบบเป็นทางที่เราต้องเดินผ่านเพื่อไปตามหาท่านอาจารย์มูเซอร์ด้วยไงลุง แล้วมันมาดักทางเนี่ย แสดงว่าท่านมูเซอร์เนี่ยไม่น่าจะอยู่แถวนี้แล้วแหละ ผมว่าถ้าอยู่เนี่ย ผมว่าต้องมีการปะทะกันบ้างแหละ
ใช่
แต่นี่เนี่ยดูมันไม่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าอะไรเลย ใช่ไหมลุง
อาจารย์มูเซอร์น่าจะกลับไปที่หมู่บ้านแล้ว
ใช่ ผมว่าไปหาท่านเงินดีกว่า ผมบอกแล้วว่าไปหาท่านเงิน ลุงนั่นแหละอยากมาหาท่านมูเซอร์นั่นแหละ
ข้าคิดว่าท่านมูเซอร์น่าจะอยู่อาจจะช่วยอะไรได้ก็ได้ ไม่คาดคิดเลยว่าจะเจอนางแม่มด
ใช่ลุง แบบนี้เราซวยแน่ ผมว่า ลุงไหนเรา ลองดูทางก่อน แต่โชคดีที่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เห็นเราไง
ใช่แล้ว
เดี๋ยว หาดูทางในการหลบหนีก่อน แต่ว่าซากของไอ้สมิงมันก็ไม่เหลือแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ ไอ้นางแม่มดมันรู้ได้ไงกันเนี่ย
ผมกว้างนั่นแหละ
มันต้องจับสัมผัสคอยเสือสมิงได้แน่เลย
มันน่าจะแบบสัมผัสถึงวิญญาณของไอ้สมิงได้แน่
ใช่
ใช่ไหมลุง
ใช่
พวกมึงคิดเหรอว่ากูไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยลุง
ไอ้หนุ่มมันรู้อะ
บ้านพวกมึงอยู่ตรงไหน
เอาไงดีวะเราถอยมันก่อนมั้ย
ถอยถอยถอย
ถอยมันก่อนไอ้หนุ่ม
ถอยถอย โอ้โห ลุง ผมว่าเราอยู่ห่างจากมันมากนะ
เฮ้ย
ทำไมมันยังสัมผัสถึงเราได้อยู่อะ
มันรู้ได้ไงกันเนี่ยไอ้หนุ่ม
ลุงอ้วน ผมว่า
มันรู้แล้วว่าไอ้หนุ่ม
โอ้โหลุง วิ่งป่าราบเลย แต่ว่ามันเป็นเดี๋ยวมันตามเราทันเลยลุงเราเอายังไงดีเราคงต้องแยกกันหนีแล้วมั้ง
เอาไงดี ใช่แล้วไอ้หนุ่ม เราสู้มันไม่ได้หรอก
ถามมันไหมว่ามันมาทำอะไรกัน เฮ้ย มาทำอะไรที่นี่วะ
มึงทำอะไรใส่เมียกูหรือเปล่า
พวกมึงเหรอที่ฆ่าลูกน้องกู
เออกูฆ่าเองแหละ มันชั่วไงเหมือนเจ้านายมันอะโดนกูเผาทั้งเป็นอะ ขู่มันก่อนลุง
ปากดีเดี๋ยวได้เห็นดีกัน
ใช่แล้วไอ้หนุ่ม มันอาจกลัวเราก็ได้ แต่ดูแล้วเหมือนมันไม่มีทีท่าว่าจะกลัวเลยนะ
ผมก็ว่างั้นแหละลุงแบบนี้ เรา โอ้แล้ว ท่านมูเซอร์ก็
ไม่อยู่แล้วด้วย
ได้เดินทางกลับไปแล้วด้วยดิประเด็นอะ
เราสู้ไม่ได้แน่มีแต่ต้องล่าถอยอย่างเดียว
เดี๋ยวมึงก็ตายตามลูกน้องมึงไปแล้ว
มาดูสิว่าใครจะตายก่อนกัน
กูไม่โง่ไปหามึงหรอก
มันไม่กลัวเลยว่ะไอ้หนุ่ม
กูถามมึงหน่อยดิมึงทำแบบนี้เพื่ออะไรวะ
กูสนุก
โอ้โหลุง ผมว่าไอ้นางแม่มดนี่มัน เกินจะกู่กลับแล้วแหละ
ใช่
มันฆ่าคนเพื่อความสนุกนี่ผมว่า มันน่าจะชั่วด้วยสันดานเลยแหละทุกคน ใช่ไหมลุง
ก็มันน่า ใช่แล้วก็มันชั่วมาตั้งนานแล้วไอ้หนุ่ม ตั้งหลายหมื่นปีแล้วอย่างที่ท่านมูเซอบอกแล้ว
ใช่ อายุมันเยอะแล้วด้วยไง
ใช่
แล้วมันต้องกินเด็กเพื่อให้มันแบบมีรูปลักษณ์ที่แบบยังสาวอยู่อ่ะ
ใช่แล้ว
พอดูนี่มันไม่ได้แก่เลยแต่ว่าท่านมูเซอร์เนี่ยบอกว่ามันอายุเป็นหมื่นปีแล้วไง
ใช่แล้ว
เป็นพันปีแล้วอ่ะ
เราจำได้ไหม รอบที่แล้วมันยังใช้ไม้กระทาตอนนี้มันไม่ได้ใช้มันอาจ
ห้ามอะไรนักหนาอยากตายหรือไง
จับเด็กมากินก็ได้
มึงฆ่ากูได้ไหมล่ะ กูอยากเจอมันกันแหละ ถอยมาหน่อยลุง
แน่จริงมาสิ
มาดิ
เราน่าใช้ก็แค่นี้
มึงไม่ต้องห่วงหรอก คนอย่างมึงอะ เดี๋ยวก็ตายแล้วแหละไม่นานนี่หรอก มีคนมากมาย ที่ต้องการจะ เอาชีวิตของมึงกูเนี่ยได้ไปบอกกับคนไว้เยอะเลยอะ ว่ามึงอะชั่วขนาดไหน
อยากเจอจริงๆพวกดีแต่ปาก
ได้ สักวันหนึ่ง มึงจะต้องไม่ตายดี แต่วันเนี้ยกูรู้ว่ากูสู้มึงไม่ได้หรอก แต่ว่าในอนาคตอะ กูอะ จะมายืนอยู่บนศพของมึง
รออยู่
เออ โอเคครับทุกคนตอนนี้ ลุงอ้วนเร็วเดินเร็ว ผมกับลุงอ้วนนี่ต้องขอตัวเดินทางถอยทัพก่อนเพราะว่า ดันไปเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดเข้านะ เป็น ไอ้นางแม่มดแล้วแบบ เหมือนมันจะทำ พิธีเรียกวิญญาณของสมิงกลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลุงว่าใช่ไหม
ถามว่าใช่แน่ไหม
เพราะว่ามันมาอยู่ตรงไอ้ ซากของสมิงพอดีเลยอะทุกคน ผมว่ามันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะผมว่ามันอาจจะสัมผัสถึงวิญญาณไอ้สมิงได้นะ โอ๊ย ลุงไงเดินถูกทางวะเนี่ย ลุงพาผมเดินมั่วแล้วนะ
อาจจะรู้ทางก็ได้เลย
โอ๊ย เดินมานานแล้วลุงเราไปหาที่นั่งพักกันก่อนดีกว่า ลุงเนี่ยนั่งข้างล่างนี่แหละ
ได้นะ หาคนตัว
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกับลุงอ้วนเนี่ยก็ ต้องขอตัวนั่งพักก่อนเพราะว่าเหนื่อยมา มากแล้วคือวิ่งลงมาเป็น เกือบชั่วโมงอ่ะไม่ได้พักเลยนะเพราะว่ามันต้องหนีมาไกลๆมากๆเพราะว่าถ้าไอ้แม่มดนั้นตามมาได้เนี่ย อาจจะ ซวยเอาถ้าแบบมันรู้ว่าพวกเราพักอยู่ที่ไหนเนี่ยมันอาจจะตามไปถึงบ้านก็เป็นได้นะ โอ้โห น่ากลัวมากเลยใช่ไหมลุง
ไปเลยนุ่ม
ลุงเป็นไงบ้างเนี่ยเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยข้าก็ร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรง ต้องมาวิ่งระยะไกลอีกเนี่ย
โอ้
เหนื่อยมากเลย
ไม่ได้คิดเลยนะลุงว่าจะมาเจอเพราะว่าเราอยู่ไกลมากนะเราสองคนเนี่ยตอนถ่ายมันนะทุกคนเราสองคนเนี่ยอยู่ไกลมากเลย แต่ว่ามันเนี่ยเหมือนจะสัมผัสได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะสัมผัสได้ถึงเราสองคนเนี่ยอยู่ดีก็ทักมานะว่า นึกว่าแบบมันไม่รู้เรื่องไงว่าพวกผมเนี่ยเฝ้าดูมันอยู่นะ ก็ได้ยินอย่างนี้ก็ใจหายเหมือนกันนะผมกับลุงอ้วนเนี่ย ต้องถอยออกมาเลย
ก็ถือว่ายังดีนะไอ้หนุ่มที่เรายังถอยทันอยู่
ไม่ใช่ไงเราอยู่ไกลยังไงถ้าเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราซวยแน่เลยลุง
ใช่
โอ้ เดี๋ยวผมกับลุงอ้วนเนี่ยขอตัวพักอีกสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านละไปตามหาท่านเงินดีกว่า ลุงอ้วนอยากเจอท่านมูเซอร์นะทุกคนเพราะว่ายังแบบ น่าจะแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความศรัทธาในท่านมูเซอร์แหละลุงอ้วนอ่ะก็เลย อยากไปพบอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าดันมาเจอไอ้แม่มดผมเนี่ยแนะนำลุงแล้วนะให้ไปหาลุงให้ไปหาท่านเงินแต่ว่าลุงอ้วนเนี่ยอยากมาหาท่านมูเซอร์แล้วผมคิดไปคิดมาเนี่ย ก็ ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าท่านมูเซอร์เนี่ย ดูจากระยะเนี่ยดูเหมือนท่านมูเซอร์จะอยู่ เดินทางมาจากหมู่บ้านเนี่ยมันจะใกล้กว่าไปหาท่านเงินนะ ก็รอบนี้ถือว่ามาเสียเที่ยวแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินตามไปหาท่านเงินต่อเลยก็แล้วกัน โอเค ลุงเป็นไงเหนื่อยหายเหนื่อยยัง
ไกลแล้วเลยไอ้หนุ่ม แต่เราเดินทางต่อ
ลุงดูด้วยนะเผื่อ นางแม่มดเนี่ยมันตามมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ได้หนุ่ม
แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าตามมาแล้วแหละเราเดินมาไกลมาก โอ้เหนื่อยสุดๆเลยนะทุกคน ลุงแบบระหว่างทางมานี่ลุงได้ทิ้งอะไรแบบเป็นเบาะแสไปไหม
ไม่เลยนะไอ้หนุ่ม
โอ้งั้นก็ดีแล้วลุง
ข้าก็เอามาหมดแล้ว
ถ้า ไอ้แม่มดเนี่ยมันเจอแบบร่องรอยของเราเนี่ยถ้ามันตามเรากลับไปที่หมู่บ้านได้เนี่ยเราซวยกันหมดแน่เลย ผมว่า จะไปตามหาท่านเงินเนี่ยแต่ว่าท่านเงินนี่เราแบบ ผมนี่ไปแบบขอร้องเขาไว้เยอะมากไปอันนี้เขาเยอะมากเลย ผมนี่เกรงใจเขาเหมือนกันนะ ทุกคนที่ต้องไปแบบขอร้องขอความช่วยเหลือจากท่านเงินบ่อยเกินไปแล้วผมเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรให้ท่านเงินแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลย แต่ท่านเงินเนี่ยช่วยผมแบบหลายต่อหลายครั้งแล้วทั้งช่วยชีวิตช่วยหลายอย่างเลย หายังลุง
หายแล้วไอ้หนุ่มไปเถอะ
ไปลุง เรารีบเดินทางกลับต่อดีกว่าโอเคทุกคน ผมกับลุงอ้วนเนี่ยต้องรีบเดินทาง กลับแล้ว ยิ่งตอนนี้นี่กลับไป ถึงบ้าน <laughs> เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะทุกคน ไปลุงเร็ว ถ้าได้เจอท่านมูเซอร์อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ทุกคนว่าถ้าผมไปขอร้องให้แบบท่านมูเซอร์มาช่วยกำจัดนางแม่มดนี่เนี่ย ท่านมูเซอร์เนี่ยจะ สู้ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะนางแม่มดเนี่ย โอ้โหอิทธิฤทธิ์มันแรงกล้ามากเลยอะทุกคน ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าโอ้ลุงอ้วน ก็ให้เดินตามมาเรื่อยๆนะ แล้วถ้าขอร้องให้แบบถ้าสู้ได้จริงๆก็ คือ ท่านมูเซอร์จะมาช่วยหรือเปล่าเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยแบบทำอะไรให้ท่านมูเซอร์เลยนะมีแค่นำของไปให้ นำน้ำไปให้เฉยๆเนี่ยไม่เคย แบบ ทำอะไรไปมากกว่านั้นแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยหรือเปล่า โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย กับลุงอ้วนขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนเลยก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะต้องออกเดินทางอีกทีหนึ่งเพื่อไปตามหาท่านเงินนะก็คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วนะก็ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับ